อ๋อค่ะไม่สูงค่ะเนาะ ไม่สูงพ่อแม่พี่น้องคนเมืองใต้เฮาค่ะและผู้ฮักเจอสาเฮาเขาผู้ปัญหาเขาตั้งเสียงค่ะเนาะวันเมื่อในก็ตกมันอยู่วันที่สาม สี่เดือนปีสองพันยี่สิบเอ็ดในมหกทบยาขาวใจจอมในรายการตึกส่วนปกตื่นคนเมืองใต้ในค่ะเนาะคำใดก็เต็มมาหกทบยากันลึกนิดนึงค่ะเนาะ อ่ายันเปือว่าอ่ามีการงานอ่าอีดอ่อนในค่ะเนาะมาไหลมาลึกแบบไหนก็ขยมยำว่าอ่าโอ้ยก็โอ้ยเสียเขาผู้ปัญหาเขาก็ติดปองใจปันอยู่ค่ะเนาะ อ่า <coughs> ในขายามคำขึ้นได้ก็ อ่าเตมาย้อนปืนผาปันอ่าอ่าโอ้ยก็โอ้ยเสียวเขาและผู้ฮักคือจาเฮาค่ะค่ะเนาะ เอาอันดังสุดก่อนเฮาค่ะเตกว่าลาดเลยลอง <coughs> การวันการเมืองนั้นได้ก็ อ่าเตมาลาดเลยลองอันผู้ฮักคือจาเฮาเขากำแถมผ่านมาตั้งอ่า อ่าตั้งบัญชีอ่าการจอยเจอจาเฮาค่ะค่ะเนาะ อ่าที่หนึ่งได้ก็เป็นเจ้าเสียลงเฮาค่ะเวียงเกียงไฮ้จอยมาอยู่เงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะเนาะ อ่าในห้าร้อยบาทนั้นเจ้าเสียลงเฮาค่ะว่าให้เป็นแห้งใจใจจอมเฮานั่นแหละอ่าเขาก็อยู่ที่ในเสเอามือสิบนิ้วต่างขี้มอมจอมมือสิแหละ อ่ายินจมอย่านำถึงเจ้าเสียเฮาค่ะอ่าตีจีเวียงเกียงไฮ้ค่ะเนาะ อ่าจ้องแล้วค่ะก็อำลาแล้วค่ะเนาะกูจังตุ้มตื้อกูจังมีปัญหาในค่ะเนาะ อ่าย้อนมาจากนั้นแหละเขาก็อยู่ในเสอ่า ยินจม อย่านำถึงเจ้าเสียคาเตเตที่มีใจเมตตากรุณามุทิตาเนื้อคาสิเลอาหารว่าวคาเป็นก้นมีกาขันก้อนหนึ่งในเจ้าเสียคาก็เลยจอยแถมมาเงินอ่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทตาห้าร้อยบาทนั้นให้เป็นแห้งใจจ้าจอมตา หนึ่งพัน บาทนั้นเป็นเงินตาจอยแถมเจอตาเท่าในค่ะเนาะ อ่าซ้ำแทงรองหนึ่งเจ้าเสียลงเฮาคาเลยจอยมาอ่าเหรียญของอ่าคุณยีก้อยคำอ่าอันเป็นเหรียญเงินอันหนึ่ง อ่ายก็เหรียญทองแหลงอ่าเหรียญอ่าเหรียญตองแหลง อ่าก็หมอกเจ็ด แปด เก้าอันค่ะเนาะเขาก็ยินจมอยู่นำเดียววะค่ะเนาะ อ่ากำในก็อ่าคำหมายที่สองก็อ่ามีผู้ฮักเกิดจากเราค่ะใจกวิตะนางของ อ่าจีเวียงเมืองนายในก็ห้าร้อยบาทอ๋อห้าร้อยบาทในค่ะเนาะ แล้วก็ ที่สามารถลุงทุนปามู อ่าเวียงน้ำจาง ห้าร้อยบาทในค่ะเนาะ อ่าแล้วก็ที่สี่มาลุงตี้ปาทุนเมืองนายสามร้อยบาท อ่าที่ห้าไซวิลิงตา นางกึดอ่า หนึ่งพัน บาทในค่ะเนาะทั้งหมดทั้งเสียงก็เป็นอยู่เงิน สามพันสามร้อย บาทในค่ะเนาะ อันนั้นก็ย้อนไหลป่องเลี้ยงถึงค่ะเนาะเงินอ่าหูหูมันตั้งเสียงเขาเตเอามาอ่าที่มีไว้อยู่ตั้งเสียงเตียวมาลาดในพี่น้องเขาทางกำหนึ่งอยู่ค่ะเนาะ อ่าการเจอจาวันนั้นเฮาคาก็อ่าคัดใจใส่ย่างอยู่ค่ะเนาะอ่าเงินตีไปไล่ใจจ่ายกว่าในก็มีไว้อยู่เตรียมทนในค่ะเนาะอันนั้นก็พี่น้องเขาเตวนว่าเออ จ่อยก็ยาวไฮไลท์ก็ยาวในอันที่ไม่ใจก็เตมีอยู่ในค่ะเนาะอายันเบ่จังนั้นแลการเจอจาเฮาคานั้นเฮาติกว่าติยังติไปซึ่งหือเฮาหลู่ไลพังสติดีๆนั่นค่ะเนาะอ่าเฮาก็หลู่ไลเฮ็ดให้มันเป็นพรที่สูงสุดนั่นนั่นค่ะนะอันนั้นก็ขยุมยมาอ่าโอ้ยก็โอ้ยเสียวเขาผู้ฮักเจอจาเฮาเขาอ่าผู้มีน้ำใจผู้คนเลียวเขาดังเสียงก็ติปองใจเนื้อเขาจ้าจอมอยู่ในค่ะเนาะอันไรอันไรจอยแถมมาเจ้านั่นที่ อ่ามันก็ก็ติไปไลอ่านไล่จื้อไล่เสียงในก็ติจังตกหาอยู่ในก็ติมีอ่าก้อยกะว่าในคอมพิวเตอร์ขาเฮานั้นมันมีไว้ตั้งเสียงยาวในค่ะเนาะข้าก็เตรียมไว้อยู่กูก็กูเจ้าเนี่ยอ่ามื้อเรื่องได้ก็ข้ามาอ่านในบางจีแกเนี่ยไปแล้วเอาโน้ตบุ๊กออกมาอ่านจอมอ่ามันอ่านเขาเก็บไว้ข้อมูลอยู่ในโน้ตอ่านในในโน้ตบุ๊กในค่ะเนาะ อ่าตั้งหมดตั้งเสียงอ่าก้นตีจอยแถมผ่านมาตั้งขาวตั้งหมดตั้งเสียงที่มีอยู่เจ็ดสิบปลายค่ะเนาะอ่าเจ็ดสิบปลาย อ่าย้อนเบิ่จังนั้นแลอ่าเงินโหฮูมันตั้งเสียงในขาวเตมาปืนเผาทางกำนึงในค่ะเนาะก็กว่าคำขึ้นได้ก็เฮาคาก็เตอำอ่าเตรียมเอามาลัดในกันยาว่าหูฮูเงินมีกะหือในค่ะเนาะยันปัวมันก็ลึกยาว อ่าอันลองใหญ่ๆที่เขาไคลาดวันมื้อนี้ก็มีอยู่หัวข้ออันนึงที่ค่ะเนาะอ่า วันที่สี่วันมื้อพุกในเนี่ยมันเป็นวันอัน อ่ากวน กวนแห่งการยันเมืองค่ะเนาะเอาโฮมบาดังอ่ากวนอันมาเฮียนดีเฮียนลายจังนั้นเนี่ยเขาเตกว่าย้อนอ่า เปลี่ยนปังย้อนสู้อันนั้นก็ปังในกลางใจในก็ได้จังป้าค่ะเนาะที่วัด อ่าที่ตั้งหลังสนามกีฬาวัดกุเต้านะครับเนาะอ่าคำพองก็ว่าสนามกีฬา อ่าจ้างเผือกนะครับเนาะ อ่ามื้อพุงนี่ก็เฮาคำมาญากันในอ่าหมอก สามโมงกว่าค่ะเนาะอ่านั้นก็โปตันคำก็มาหมอกสามโมงสี่โมงอ่าต่อถึงกลางค่ำอ่ามีปัง ตาเตไตเตียนย้อนชูปันก้นอันลุกขึ้นมาในกลางใจเกาหลีในในนั้นนั้นมันจะว่าก้นคือมันเฮาก็ไหนมันมีปลาทั้งก้นคือใต้และก้นเมืองใต้ทั้งเสียงนะครับเนาะ อ่ามันมีไว้หลายๆเจ้าเคยอยู่นะย้อนเบ่จังนั้นแหละเฮาคาก็อ่ามา อ่าย้อนสู้ปันเขาอ่าที่เขาไหลฮัดต่อสู้ผู้เมืองใหม่เขาเสียอ่าเอา อันใจอันมีอันใครมีลองเพียงเปียงเสียลุกขึ้นมาต่อสู้ในกลางใจต่อเจ้าอาณาอำนาจอ่าไอนาวีตาการเขาเช่นนั้นในกันเนาะเฮาคาว่าอ่าจึงก็เฮาคามาในแห้งเฮาคาว่าเฮาคาใครลองเปียงเปียงอ่าเฮาคากำแถมปันแห้งอยู่ก้นในกลางใจในคันเนาะอ่าย้อนบ่จังนั้นแหละการเมืองในเฮาเอาไรน้ำเมียนมันบ่กาก็เฮาหลุไลเอาคันเนาะ อ่ามันในวันที่ ในวันที่สี่วันมื้อพุกในไหนพี่น้องเขาพวกเจ้าเราเขาก็เลยอยู่ในเวียงเกียงใหม่ในก็อ่อนกันมาคันเนาะอ่อนกันมาเป็นแห้งกันคันเนาะอ่อนกันมาเป็นแห้งอ่อนกันมาเป็นหูเป็นตากว่าจ้อมกันคันเนาะ อันนั้นได้ก็อ่าเฮาคาอำไรกว่า อำไรกว่าละลงปองจึงเมืองไทยคันเนาะเฮาคาอำไรกว่าซี่กันนี่ทางลงปองจึงเมืองไทยอันเฮาคาเฮ็ดในได้ก็อ่าอันเฮาคาไหลหันเปิ้นเฮ็ดเลยเฮาคาก็ได้จ้อมกว่าอ่าหนังคือที่เป็นแห้งอันนึงหนังคือที่ป้าเฮาคาก้อนนึงในนั้นในคันเนาะอันนั้นก็ย้อนในตึกส้นปืนผาวันอ่าพ่อแม่พี่น้องคนเมืองใต้เฮาค่ะคันเนาะเพราะวันที่สี่อ่าเมษาในคันเนาะเดือนห้านั่นใน อ่ามันเป็นวันอัน อ่าพี่น้องคนสื่อเลียงเขาตีนีกลางเจออ่าอันใหญ่ลงในก้อยกวาตีอำใจที่ไหนค่ะเนาะอ่าที่เป็นที่กรุงเทพอ่าย้อนเบอร์จังนั้นเลยอันนั้นเขาได้เฮ็ดที่เกียงใหม่ในข้ายิ้มยำว่าเตรียมตุ้มตื้อเตรียมเตรียมมีปัญหาสังกันในค่ะเนาะอ่าเฮาคากว่าเลยลายกัดเย็นอ่าเฮาคันนี่พังหางเฮาว่าเฮาคาในอำไลอยู่ภายใต้อ่าซอกดินแคบดินของซึกมันในค่ะเนาะเฮาคาให้อ่าฮัดออกมาหนีตูเฮาฮัดออกมาหนีตั้งใครไข่เปลี่ยนเฮาเนี่ยอันในอ่าสังว่าพี่น้องเขาก็หลายๆถ่อมและยินอยู่ในก็อ่าอ่อนหมอกลาดกันมากค่ะเนาะอ่าเหมือนเหมือนตั้งเฮากับป้อยนั่นนะค่ะเต้ๆเนี่ยอ่าเครื่องมือเฮาก็มีสังมีพยองแต่งเลยมีมีพยองแต่งเลยไผขีดได้ค่ะเนาะอ่ามีเตียนอ่ะในเลยไผขีดก็ในเครื่องมือเขามีนั่นนะครับอ่าอ่ามันแจ้งว่าเพื่อป้อยสั่งร่องในเฮาคายังกว่าอะไรค่ะลูกเนาะขำเสียงเงินเสียงต้องขำเสียงข้าวยำขำเสียงเงินเสียงอ่าเสียงเสียงน้ำมันลมน้ำมันก้อยกะคำพองก็กะไม้เมาเมาตานอนในเมากาผากันตายก็เย้าเฮาคาก็เฮ็ดมาอยู่ค่ะเนาะอ่ายอมมาเฮ็ดมาอยู่อันนั้นมันเป็นพิงงีพิงทุ่งค่ะอันนึงในก็เฮาก็จื้อคือใต้เขาก็คัดใจใส่แห้งกันอยู่อ่าเป็กสมาเปิ้นตึกกันยี่กันพันกันดันหือเอากันตายดันหือก็ยาวจื้อคือใต้เขาก็เออหนังหือพิงกิ้งพิงงีพิงทุ่งเตรียมหายสังร้องเฮาคาเต็มมีกว่าเตป้อยสังร้องคาเตเปลี่ยนกว่ามีกว่านั่นในเฮาคาก็อ่าจื้อคือใต้เขาก็อ่อนกันคัดใจใส่แห้งใส่เฮ็ดมาอยู่คันเนาะอ่าย้อนเบ่จังนั้นแหละอ่าเฮาคาติ่งสังร้องไรข้าดังสามวันอ่ามื้อพุกในเฮาคาเตไว้ข้ายามกว่าข้าดัง สอง สามชั่วโมงใส่กว่านี่อินแห้งเฮาได้คายุ่มยามาจื้อคือใต้คาเตฮัดเฮ็ดอยู่คันเนาะอ่าตอนหนังป้อยสังร้องอ่าเฮาคายังขำเสียงเงินหกหมื่นนะโหแสนมันสิเฮาเฮ็ดมาก็เฮาคายังฮัดเฮ็ดอยู่อ่าย้อนเบ่จังนั้นแหละอันนี้อินแห้งเฮาในก็คายุ่มยามาจื้อคือใต้เตฮัดเฮ็ดอยู่คันเนาะ ห้ำไรกะลาไผห้ำไรกะเสกันนี่ไผอ่าก้อยกะว่าเฮาหลู่ไรฮู้ว่าเฮามีอ่าลองใครไลลองเพียงเปียงเหมือนเปิ้นอยู่เป็กซ้ำว่าเฮาไลมาอยู่อ่าอยู่บ้านเปิ้นเมืองเปิ้นอ่าเป็นแขกเปิ้นจูข้าวให้ก็ยาวเนี่ยห้ำชื่อว่าอ่าเตลืมแผ่นดินวันเมืองเตลืมชื่อลืมคือเตลืมชื่อลืมจาเฮาค่ะเสยแลอ่าอำฮัดในตัวเตตัวต้วนเฮานั่นแต่ข้ายุ่มยำว่าเฮาคาจื้อคือใต้เต็มเป็นจังนั้นน่ะย้อนเบิ่จังนั้นแหละเปิ้นต่างเจ้าคือเปิ้นยังลุกขึ้นมาฮัดเอาเรื่องอ่าฮัดเอาจอมปิวเปิ้นปกเนินอ่าพวกนี้ก้นดังนำย้อนเบิ่จังนั้นจื้อคือใต้ก็เตมีตั้งฮัดหาจังนั้นเสยเลยออกมากันอยู่ในคันเนาะวันพวกนั้นอ่าเฮาขามไรก็ใจเอ็นแห้งที่ไหลอ่าเฮาขามไรก็เฮ็ดลองสุกยุงที่ไรครับอ่าเอาอาวุธของเฮาเครื่องมือของเฮาก็มีพยองแต่งอะไรไผขีดแค่ไหนครับเนาะอ่าย้อนเบิ่จังนั้นเลยค่ะยมยมว่าจื้อคือใต้เฮาคาก็เตโมปองใจกันเสว่านูพวกในเป็นวันกึดลืออ่าการงานคำพองก็กึดลือการเฮียนครับเนาะอ่าเฮาคามาหนีเฮียงอ่าหนีเฮียงเฮาหนีลองพร้อมโฮมเฮาหนีลองอ่าจำใจเฮาในค่ะเนาะอันนั้นได้เฮาขามเลือกเลือดเนื้อจื้อคืออำเลือดภาษาพิงเยพิงทุ่งค่ะเนาะอันนั้นได้มันเป็นศูนย์อันเฮาคาที่เฮ็ดกว่าไลอ่าอันนั้นมันเป็นศูนย์อันที่อ่าเฮาคาหึงนานๆตอนที่มีหนึ่งปอกในได้ค่ะยมยามว่าอ่าเจ้าหน้าที่ไทยเขาก็อ่าเตรียมเฮ็ดสังตั้งเฮาอ่าเตรียมมีปัญหาสังตั้งเฮาค่ะเนาะย้อนบ่ว่าเฮาข้ามีเครื่องมือมันจังก็เฮ็ดให้ไผเฮากะเฮากะเลยลองล็อกไล่กัดเย็นก็อำละเฮาข้ามเกี่ยวข้องสังตั้งเจ้าหน้าที่ทั้งเมืองไทยเขาเฮาข้ามได้ก็ละอ่านะอ่าเจ้าอ่าเฮาว่าผู้เฮ็ดการเมืองเมืองไทยเขาอันเฮาเตออกมาในกลางใจอันเฮาเตออกมาในตั้งใครเปลี่ยนเฮานั่นไหนก็อันไรหลูเนื้อเลือดชายใจกว่าเลอำมีเครื่องลักนักกองกลางสังเส เยื่องอ่านตอนตาเตมีลองเพียงเปียงเยื่องอ่านลองตาเตมีลองทางห้างเยื่องอ่านให้เหมือนก้นอ่ามีศูนย์ในศูนย์เป็นก้นตีอยู่ไรเป็นตีไรเป็นก้นมาในกำผาลุงฟ้าลงในเนี่ยมีเยื่องอ่านจังนั้นสิเลยกว่าก็ได้ขยมยมว่ามีพักเบิงมามีคอลายเตมาตั้งพี่เท่าคาไหลคันเนาะย้อนเบ่จังนั้นเลยใครซื้อคือไตกวนเมืองไตกูเจ้าคือในจื้อจ่าจึงไตขาตั้งเสียงอ่อนกันมาหนีเฮียงอ่อนกันมาหนีลองพ่อมเมาอ่อนกันมาจับไผเตียนให้มันเลี้ยงน้ำๆคันเนาะอ่าย้อนเบ่จังนั้นแหละการตัดเตมาจุดไผเตียนในเฮาเตย้อนสู้บันพี่น้องมาเฮาก็อันอันตายก่อนในปังนี่กลางใจก็หันนใจค่ะเฮาไผยองแต่งอันเฮาอ่าเฮาว่าไผเตียนอันเฮาในก็ความใต้ก่อนเนาะไผยองแต่งก็กำเตก็โลกำมันไปที่ตอนอ่าย้อนเบ่จังนั้นไผเตียนอันเฮาไผขีดอันเฮานั่นน่ะ ให้มันเป็นเสียงสองตั้งอ่าเสียงทองตั้งปันให้มันพอมีลองคือเลี้ยงอ่าตอนตาซึกหาเฮาคานได้รู้นึเลือดใจก่อนเลยสังอ่าย้อนสู้บันซึกหาเฮาคาอันตึกเตกอยู่หน้าซึกเสตึกต่อต่อไอ้ปอกไอ้เมือไอ้เรื่องเขาเจ้าน่ะอยู่เลยสังเนี่ยอ่าเฮาคาเยื่องอ่านเจ้าไหนครับจื้อว่าเฮาเตก็เอาไผขีดอันเฮาไผยังแต่งเฮาเสเอาขี้มันหยดใส่มือเฮาป้องมาวีวีเสเลยย้อนสู้บันเปิ้นได้แต่ก่อมใจค่ะเนาะย้อนสู้บันเจ้าจ้าเฮาค่ะย้อนสู้ให้เฮาพร้อมกันย้อนสู้ให้ซึกหาเฮาค่ะอันไปฮับมือตึกผู้เขียนเขาไอ้ปอกเขาอยู่เจ้านั่นน่ะให้เป้ให้อ่องเป้ผู้เขียนให้เป้ผู้เมืองใหม่เฮาค่ะเอาลองหัดหาเฮาเสเอาลองเลี้ยวค่ะเสเอาลองเพียงเพียงเดียวใครเป็นน่ะเสออกมาในกลางใจกันนำๆค่ะอันนั้นออกมาในไฟเตี้ยนเฮาค่ะนำๆอ่าเฮาขายอยู่ตัวแตงมันเหมือนเสียงหนังไฟหิ่งห้อยนั่นแกอ่ามือมันมีตัวเลียวนั่นอ่ามีแห้งสังเลี้ยงวัดเลี้ยงวัดค่ะเพราะว่ามันเอามาหลายๆตัวมาจู้กันอยู่ในภาคกลางเฮานั่นน่ะมันเฮ็ดให้ในภาคกลางเฮาคานั้นภาคกลางยุ่งเฮานั่นคือเลี้ยงกว่าเสียงกูเจ้ากูเจงค่ะย้อนเปือว่าเฮียงเมียงหิ่งห้อยนี่ก็เปิ้มาพ่อมันหลายๆตัวได้ยังเป็นเฮียงใหญ่เออยังเป็นไฟอันเจียงเลี้ยงกว่าไรเออเนี่ยอ่าเหมือนเจ้งว่านกมวยนกเวยนะอันพี่น้องเขาพวกที่สาเขาติละหันอยู่นกเวยเฮ็ดห้างอันแคบๆนั่นค่ะนะตามมันตีเป็นห้างมาอะไรนั่นป้นนกเวยอันตัวตัวเลียวนั่นเปลี่ยนมาอะไรค่ะย้อนเปือมันตั้งตัวปอตัวเมมาพร้อมโฮมกันสิเลยเฮ็ดห้างอันมันน่ะอ่าเอาซบอันเลยตีนมันใกล้ขี่กับขี่มาใส่กับใส่มาอ่าจี้กับจี้มาแต้งกับแต้งมาไปเอาข้าวอันที่นั้นมาเฮ็ดเป็นเฮือนมันน่ะแคมเตี้ยๆว่าค่ะเหลือเสียแคมเสียมกาลูกมันอันอยู่ในหูในห้างเส้นนั้นก็หนังหือเตรียมรถตกกว่าเขาก็เฮ็ดปันให้เข้มๆเหลือนั่นก็ให้วงเมี่ยงอันวินเข้ามาในห้างมันเสียเลยให้ปอจังกาบเหยื่อวงเมี่ยงมาเลี้ยงลูกมันนั่นน่ะมันเอาไฟเสียงหิ่งห้อยนั่นเสียมันเนียบไว้ในนั้นค่ะให้มันเลี้ยงแบบเลี้ยงแบบอ่าเปิ้มันขุนเลี้ยงแบบเลี้ยงแบบที่เฮ็ดให้วงเมี่ยงว่าหันว่ามันมีไฟที่ในเออเนี่ยนะวงเมี่ยงนั้นก็วินมาจุไฟไฟอันนั้นก็เป็นไฟหิ่งห้อยอาย้อนบ่จังนั้นนะหิ่งห้อยไฟเล็กๆนี่ก็ก้อยกะว่ามันหมอหยอกหมอลอกหมอหยอกอ่าเอาวงเมี่ยงต่างชื่อต่างเมียวเสกเข้ามาในฮูในห้างของนางนางนกเวยกันนั่นอ่านกนกมวยคำพ้องนกเวยคำพ้องนกมวยในคันเนาะอ่า ยันบ่จังนั้นนะเขาอยู่ยามว่าพี่น้องพอศึกษาเราเขาได้หันอยู่จอมต้นไม้ไข่เนี่ยจอมต้นไม้หยองเนี่ยจอมต้นไม้หุ่งเนี่ยเนี่ยอ่าจอมอ่าจอมจอมผังไห้ผังหน้าเนี่ยนะอ่าเฮาคาได้หันห้างนกเวยตั้งนำตั้งหลายครับเนาะอ่าย้อนบ่จังนั้นแหละเขาพร้อมกันเต้ๆเลยจ่องเป็นมาเลยค่ะ พอเอาไต้เฮาค่ะเอาเอาก้นเฮาค่ะเจือนมีออกอมือมีป้ายหมอมีตั้งว่วนมีสองตีนมีสองแขนสองมือเหมือนเปิ้นอยู่ในเนี่ยเขาแต่มาเฮ็ดให้เหมือนหนังแห้งนกเวยนั่นเพราะเฮาอ่ำใส่ใจมีลองพ่อมุมกันนั่นเป็นไรค่ะอ่า ก็ไม่นกเวยนั่นสังแต่ว่ามันมีลองพ่อมโฮมสองตัวผัวเมียว่านั่นจึงตาเตไลเฮ็ดห้างอ่อนเข้มๆเสียปันลูกมันอยู่ ก็เป็นมาไรค่ะ อ่าย้อนบ่จังนั้นน่ะมันเฮ็ดให้เป็นพรดีตอนตาเจอคือนกมวยมันเสียมนกเวยมันเสียมกะ มันยังเฮ็ดปันสืบปันให้ตั้งหังหลีกวนเฮามาแทงค่ะอ่าตัวเขาในเมืองไทยน่ะเพราะหันห้างนกเวยเขากามาแผนจำนาเฮือนนาเย่เขาไปมาเอาสีพอนี่เจือนมาใส่วันสีวันในอยู่ไรก็เป็นอ่าสิบปียี่สิบปีก็มีค่ะเนาะอ่ายันบ่จังนั้นแหละอ่าไผเตี้ยนอ่อนเฮาค่ะ อ่า ไฟเตี้ยนอ่อนเฮาค่ะ ก็แหลมๆกัน อ่าไฟเตี้ยนอ่อนเฮาค่ะก็แหลมๆป้อเฮาไม้ปากก็มีปากแหลมค่ะป้อเฮาไม้เฮงก็มีเฮงแหลมค่ะป้อเฮาไม้หมื่นก็มีหมื่นแหลมค่ะ ย้อนเปิดจังนั้นแหละอันไหนมันติต้องปันกวนตั้งกำผาไลต้วยปักตาหันมาว่าอ๋อเขาในเมืองไทยในก็ชื่อว่าเอาตูรอดเสป่นกับวันๆของใน อำชื่อว่าเขาได้ให้กองให้มองถึงย่องถึงย่องเสียยาวกับวันๆของในเขาอยู่ยามว่าก้นนอกเมืองเขาได้ต้วยหันมาอยู่ต้วยเขารู้เหมือนเจังเขาว่ายองอ้ามอยู่แต่เสก้นเมืองมาอันเปิ้นยองอ้ามน่ะแต่เสเปิ้นนั้นมีสองเกาะวันมื้อไหน อ่ามีนางงามสองเกาะ อันฮัดออกมาลาดในก้นกำผาเลยก้นตั้งนำไหลหู้หันจอมน่ะอ่าเงินก็ไหลใส่ก็เต็มศิรินาตาก็มีการซื้อคือก็เปลี่ยนการวันเมืองก็ไหลอ่าย้อนเบอร์จังนั้นแหละนางยิ่งอ่อนสองก็เฮ็ดให้ก้นกำผาพวกไหลหู้จักเขากะอันนั้นก็ขยุ่มยำว่าเจอคือใต้เลยก้นเมืองใต้ดังเสียงกูเจ้าคือเตมานี่ลองพ่อมหัวดีนั่นน่ะอำว่าเตเป็นพี่น้องตาอาเฮามีจอมปิวสังเอามาค่ะ พี่น้องใต้ค่ะมีจริงเอามาค่ะเอามาในผาหางว่าเฮาค่ะมาอยู่ในแผ่นดินวันเมืองเปิ้นอ่าสิตาก็เฮาค่ะอำลืมแผ่นดินวันเมืองเฮาเฮาค่ะอำลืมเนื้อเลือดเจอคือเฮาเฮาค่ะอำลืมเจอจาดเฮาเฮาค่ะอำพิษอำมอกันในเจอจาดเฮาให้เปิ้นป้อไหลหันว่าเฮาหมอออมล้อมพร้อมเสียงเปียงปากกันเออเนี่ยเอาลองในเสมาผักคนปมีพี่น้องคนเมืองใต้ผู้ฮักเจอจาดเฮาเขามีจึงในเสวันมือผูกอย่าไปลืมกันให้อ่อนกันกว่านำนำเสกำค่ะเนาะให้อ่อนกันกว่านำนำเสกำ อันเฮาหลู่หังแฮนกว่านั้นได้เตียนหนึ่งก้อนหนึ่งเหลี่ยม ไฟขีดหนึ่งก้อนหนึ่งอันอำนั้นก็เออใต้บัวใต้ก่อจำกันนะมีก้อนอันก็ป้องก็ <laughs> ไฟขีดก็อ่าเตียนนั้นก็ให้ว่าตีสุดในก้อนแหลมๆหรืออะไรมีก็ย้อนเบิดสังหลังมันเป็นการย้อนสู้อ่ามันก็เดี๋ยววันว่าป้ย้อนสู้เอาก็ได้มันตื้นเต็มลายในก็เต็มมีอยู่ค่ะเนาะอันนั้นแต่มันเป็นอ่ามันเปลี่ยนพังหางมันก้อยมันเปลี่ยนพังหางมันก้อยอ่าก้อยก็ว่าเยื่องอันลึกๆเฮาขานั้นเฮาไขมันนี่ลองพร้อมโฮมเฮา เฮาไขมันนี่ลองหักอ่าเฮาขาหักส่วนในส่วนเปลี่ยนส่วนไรส่วนเปลี่ยนเหมือนก้นกำผาลุงฟ้าเขาย้อนเปิ้นจังนั้นแหละข้ายุ่มยำว่าผู้ฮักเจ้าจ้าเราเขาผู้ก้นเลี้ยวเขาเตไว้ข้าวยามอ่อน สองสาม จูมองเสร็จเลยเตมาฮัดหนีเฮียงพร้อมโฮมเฮาอยู่ เตมาย้อนสู้ปันอ่าก็ซึกหานเฮาเขาอันโทนาซึกอันไปตึกผู้เขียนนั่นอยู่วันเมื่อในซึกหานอันฮักเจอจากเสื้อจัดซึกหานอันฮักวันเมืองซึกหานอันฮักเจอคือนั่นได้วันเมื่อนั้นได้เขามุ่งมองผู้เขียนอ่ะย้อนเบอร์สั่งในข่าวว่าเขามุ่งมองผู้เขียนอ่ะเนี่ยใครลันเนียนมันหนายาวอ่ะเฮ็ดสั่งล่ะซ้ำซ้ำติมุ่งมองผู้เขียนอ่ะเนี่ยไอ้ปอกไอ้เมือกไอ้เรื่องเขาลาดว่าคือลาลาดว่าก้นอยู่จอมเหรียญลิ้นไตไทยเสียไหนให้ค่ายกว่าปันเขาเตหลอตึกตับซึกของเสียวขึ้นจึงได้หาวเฮียงย้อนปือคอความเมือกเรื่องของมันยังอ่านหมายถึงจื้อจัดจื้อเครืออ่านเอาอาซักจื้อจัดจื้อเครือแหละมันเปลี่ยนเส้นตั้งอันซึกขาเนาะเขาขี้ข้านหันขี้ข้านงินเต้ๆความเขาไหนย้อนเบอร์สั่งละไหนป้อบอกเขาปืนเผาจากไหนมาป้ออ่ำไปย่ามซ้ำกูเขามาตึกขาไหนป้อไปย่ามเขาซ้ำมาไหนตีนอนรับกล่อมไรครับไหนตีสูสิลิกล่อมกล่อมพัดอะไรครับนั่นน่ะเออขำหินขำยุงมุงมองไปไอเขียนเมือกเรื่องเตมาค่ะเนี่ยอ่าขาวถอมมาสักขาเนาะเขาหลายก็ว่าจังนั้นครับอ่ามองใครกินเนื้อมองใครกินเนื้อรีบนะไอ้นากรรมไอ้นาวีตาการใช่ไหมอ่าไม้ปอกเขาไปยุงผู้คบกับน้ำหนายาเราอ่าไม้ปอกเขาไปเขาบึกคันข้าเนาะเนี่ยก็มีขนาดมุงมองปัวมาในคู่ว่ามาในก็คู่ว่าหลุและยื้อขนาดปัวตีมาอ่ำมาปัวมันอ่ำมาก็สำหลุไรไปย้อนไปสั่งมันปืนเผาไว้เอาขนาดเออปัวมันตีมาเขาก็หลุไรตึกกันน่ะมันได้ไรคู่ว่ามันมาตีกันในก็เขาได้ไรหางเฮียนเขาได้ไรตึกกันวันเมื่อไหร่ซ้ำลาดว่าตีมาซ้ำว่าปืนเผากึดตึกอ่าเตมันได้มันเป็นแผนการตอนตาแห้งซึกมันเพียงป้อนั่นนะเตมันเตเอาถอยเมืองอยากไขมาก็อำมั่นใจว่าเอเขาเตวังเมื่อไหร่เตถอยเอาเมืองขางมาก็เคียงเอเขาซ้ำพร้อมเตตึกอ่าเตถอนเอาในเมืองใต้ปอทองมาของเสียขึ้นจึงใต้ก็มีไว้อยู่เล่มจังถอนมาเตเอาในเมืองย่างมาย่างก็ซ้ำเตวังแทงตั้งหนึ่งเตเอาเมืองมอนมาเขาก็ซ้ำไว้ใจเตเอาในเมืองมานไอเมืองมานเขามาก็กวนเมืองสำลุกถึงตั้งน้ำย้อนเพื่อจังนั้นเลยมันว่นกวางไว้เลยมันจังว่ากึดตึกกว่าข้าตั้งหนึ่งเหลือนอันนี้เป็นแผนการหลอกเหรียญของไอ้ป๊อกอ่าย้อนเปิดมันมุงมองว่าพี่น้องว่าอยู่ตับเลือดแล้วค่ะเตมาเปลี่ยนปางตึกตัวเตียนปันมันเออในเป้าอยู่เชียงเขาเจ้าก็ป้ายอยู่ริมปอดแคมแลบเสตึกยาตัวตึกหักสาตัวไว้อยู่แล้วเขาเจ้าก็หักเจื้อจัดหักแผ่นดินหักวันเมืองหักจื้อคือหักลูกน้องตับปีเขาเสร็จแล้วเขาก็ไปส่งก้นเขามาตึกย้อนเปิดเจ้านั่นแหละไอ้ปอกไอ้เมืองไอ้เรื่องไหนมันมุงมองให้ใต้เฮาพิดกันมุงมองให้เจื้อจัดเฮาพิดกันกะเต็กเตียงเอาไอ้เมืองไอ้เรื่องเส้นนั้นเนี่ยขึ้นมาอยู่ภายเขาย้อนเปิดเจ้านั่นเลยวันเมื่อในซ้ำอ่าผู้ฮักเจ้าจ้าเราขาเหมือนเจ้าหนัง ยู ดับเบิลยู เอ เขาเจ้าก็ปองใจใส่ข้อเหนือจื้อคือเขาเสหักลูกน้องตับปี้เขาเสเลยอำใครก็เอาใต้ตายใต้ก่อนใครเอาเขาตายเสเลยเฮาขาตีจังบ่พร้อมกันเฮาขาตีจังบ่ฮักกันเสซ้ำตีจังปองใจกันมาเลยไอ้ปอกเป็นลองว่นหยับว่นกวางกวางเมากวางปูกวางปลาไว้เลยหาตั้งออกมันมีเลยจองเลยลาดว่าเฮากึดตาตีตรงหนึ่งการซึกกว่าข้าวตั้งหนึ่งเหลือนอ่าย้อนเปิดเจ้านั้นแล ขาเฮาขายพี่น้องคนเมืองใต้ผู้ฮักเจอจาเฮาเขา ป่องใจว่าอันไอ้ปอกกึดตึกกันว่านั้นย้อนเปือแห้งซึกมันไปเพียงปอก้อยตีมันไปมาตึกนั่นมันมีแผนการตอนตาเตเอาเฮาห้าปีน้องหล่อฮูกันค่ะเออ มันมีแผนการตอนตาเตเอาเฮาเจอคือเหลียวกันขึ้นคากันตายค่ะเออ มันมีแผนการตอนตาเต อ่ามันมีแผนการอ่าตอนตาเตหยอกหลอกใจให้เฮาเปลี่ยนเครื่องมือมันเสียแหละอ่าเอาเฮาหนังกันตายขึ้นเออย้อนเปิ้จังนั้นแหละอันไอ้ปอกไปมาวันมื้อไหนๆเงาลายมันมีหลายผายเฮียงมันไปเพียงปอเลยมันไปมาก็เฮ็ดถือก็ตื้นเตมาอยู่โจกามันไปมาเฮาห้าหลูพร้อมกันเฮาห้าหลูควันแห้งกันเฮาห้าหลินหลูนีลองฮักกันเฮาห้าหลูอ่าพร้อมเสียงเปียงปากกันย้อนเปิ้จังนั้นแหละวันมื้อพุกหนึ่งก็ไฟเตียนหนึ่งแลบไฟขีดหนึ่งอันเฮาฆ่ากันนี้อ่าลอง พร้อมโฮมเฮาลองฮักแป้งกันลองหางเฮียนให้เฮาเอาไฟเตียนเฮานั่นทองปันก้นกำผาเขาป้อไรหู้ไรหันย้อนเบอร์จังนั้นเลยผู้ฮักศึกษาเขาอย่าไปลืมเสียกำข่าววันมือพุกหลังอ่าสนามกีฬาวัดกุเต้าอ่าให้เฮาขาปกตื่นตึกชวนกันมีปีมีน้องมีอุ้ยกออุ้ยเสเฮามาเลยไล่กัดเย็นอำลูป้าผ้าป้ามีดป้าหอกป้าแล้วสังเฮาเอาไผ่เตี้ยนอันเฮาไผ่ขีดแล้วนะมาเอาใจหักเหนือเตื้อจัดเอาใจหักเหนือเตื้อคือใจหักเหนือวันเมืองเมืองใจหักเหนือลองเปล่งเปรี้ยงคาเสเลย หักสุนในสุนเปียนะคาเสคาอยู่ยำว่าจื้อคือไตกวนเมืองไตกูเจ้าคือเตมา ซับไฟเตียนเสให้ปอเลี้ยงทองกว่าไหลถึงตั้งกำพาอยู่ย้อนเบอร์จังใดวันเมื่อในมีจังไหนเสเมื่อผูกอย่าไปลืมกันเสกำคาไม่สูงกันกูก็กูเจ้าเสกำคาไม่สูงคา